สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเฮียซันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่เหมาะสมกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี มาครับเรามาเริ่มกันครับก็วันนี้นะครับเฮียก็มาเล่น ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับ มาจัดให้3คู่นะครับมีทั้งสูงมีทั้งต่ำนะครับก็ คู่แรกนะครับ เฮียเล่นไปที่ลีกสเปนนะครับ ลีกสเปน โอซานซูน่านะครับ โอซานซูน่าเจอกับอาราเบตนะครับ ก็เฮียเล่นไปที่ต่ำนะครับ 2.5 ลีกสเปนต่ำ 2.5 นะครับแล้วก็ บินเบานะครับเจอกับโซเซียดัดนะครับเล่นไปที่สูงนะครับ 2.0 ลีกเดียวกันเลยแล้วก็ อะไรมาเลนเนสนะครับ มาเลนเนสนะครับเจอกับนิวคาสเซิลนะครับก็ เล่นไปที่สูงครับ 2.5 ทั้งหมด3บินนะครับเดี๋ยววันนี้เฮียจะพาไปวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมเฮียถึง เล่นทั้งสูงเล่นทั้งต่ำนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอฝากผลงานเมื่อวานหน่อยนะครับก็เมื่อวานก็ไอลีกแล้วสเปอร์มันเลื่อนนะครับเลื่อนการแข่งนะครับก็ เล่นได้แค่2คู่นะครับก็ชนะ1นะครับชนะที่บาเลนเซียนะครับ1แล้วก็ไปโดนลิเวอร์พูลนะครับแพ้ที่ลิเวอร์พูลนะครับ ไม่ยิงสักลูกเลยนะลิเวอร์พูลเมื่อคืนโอ้โห ยอดเลย ไม่มีสักลูกเลยครับ มาครับมาเรื่องของวันนี้ดีกว่านะครับก็วันที่31นะครับเดือน12วันนี้เฮียมาอัดสายนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันแข่งกัน3 โมงนะครับ ใครที่จะตามไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ นะครับก็สำหรับวันนี้3คู่ มาเราไปเริ่มกันดีกว่า คู่แรกนะครับคู่โอซาน่านะครับ โอซานซูน่านะครับ ก่อนจะเริ่มนะครับเฮียขอฝากเว็บสักหน่อยแล้วกันนะครับเว็บ ที่การเงินมั่นคงนะครับฝากถอนโอนเร็วไม่เกิน5 นาทีมีโปรโมชั่นให้เลือกมากมาย แอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ แอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วใครสนใจเล่นอย่าลืมบอกนะครับว่าเฮียซันแนะนำมานะครับ อย่าลืมเลยนะ นะครับเจอคู่แรกนะครับ ก็สำหรับคู่นี้ครับอาราเบตนะครับเจอกับโอซาซูน่านะครับ สำหรับ5นัดล่าสุดนะครับก็ โอซานซูน่านะครับก็ชนะไป 1-0 นะครับแล้วก็มาชนะอีก 4-2 นะครับ แล้วก็ 1-0 นะครับ 2-1 นะและล่าสุดเลยก็เสมอกันนะครับ วันนี้เฮียเลย ให้ไปที่ต่ำนะครับเพราะว่าเฮียว่าน่าจะไม่ถึงนะมีโอกาสจะไม่ถึง3ลูกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาดูฟอร์มการเล่นของโอซานซูน่ากันนะครับว่าเป็นยังไง นัดล่าสุดนะครับเจอกับเอลเซ่นะครับก็เสมอกันไป 2-2 นะครับ แล้วก็มาโดนแหละบียาเลอันนะครับไป 3-1 นะครับไปชนะ 6-0 นะครับแล้วก็ 3-2 นะครับ 0-2 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็พอทำประตูได้นะครับสำหรับโอซานซูน่านะครับ แล้วเรามาดูของอาราเบตกันนะครับ อาราเบตล่าสุดนะครับชนะเออีบาไป 2-1 นะครับแล้วก็ ไปโดนแหละเซลตาบิโก้นะไป 2-0 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้อันนี้คือเขาเจอกับทีมอื่นแต่สำหรับวันนี้เขามาเจอกันเฮียว่าไม่น่าถึง3ลูกนะครับ อย่างเต็มที่ก็น่าจะ เสมอนะครับหรือไม่ก็ 2-0 นะครับเต็มที่เฮียว่าประมาณนั้นมากกว่านะ ก็ไปลุ้นกันนะครับไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ก็เฮียเลยลงไปที่ต่ำนะครับ 2.5 ที่โอซาน่าเจอกับอาราเบตนะครับ ไปคู่ต่อไปกันครับ วินเบลกับโซเซียดัดครับ วินเบลกับโซเซียดัดก็สำหรับ5นัดล่าสุดนะครับ ก็ขอเอาอันนี้ก่อนดีกว่าขอฝากโปรโมชั่นก่อนนะครับเผื่อมีใครสนใจจะเล่นกับเฮียนะ ก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับฝาก500รับ เสื้อกีฬา1ตัวฝาก300รับแก้วเยติ1ใบนะครับ แล้วก็ โบนัสแนะนำเพื่อนครับ 20% รับสูงสุด500บาท และสำหรับขาประจำนะครับที่ฝากมาเล่นประจำกับเฮียนะครับก็จะมีคาสิโนนะครับเขาคืนค่าคอมให้ 0.7% บอลน้ำ3ตังคืนค่าคอม 0.7 ค่าคอมสเต็ปกีฬา 5-17% ค่าคอมพาเลท 5% สเต็ปกีฬาแทงได้ 2-10 คู่ขั้นต่ำ5บาท กระเป๋าเดียวไม่ต้องโยกเงินนะครับ ก็ 0.7% ถือว่าคืนเยอะนะครับ แทงเขานับเขาคืนให้ยอดได้เสียเลยนะ ก็ได้1,000ก็ได้7บาทนะครับเสีย1,000ก็ได้7บาทนะครับเขาคืนให้เลยนับยอดได้เสียแล้วคืนให้เลยครับ คืนให้ทันทีเลย แล้วก็สำหรับสายคาสิโนนะครับฝาก300รับ400นะครับทำเทิร์นได้เสีย3เท่า ถอนเงินได้เลยไม่จำกัดยอดนะครับ แล้วก็กีฬา คืนยอดเสียนะครับโปรกีฬานะครับคืนยอดเสีย 30% ครับ ก็จะมีโปรโมชั่นให้เลือกมากกว่านี้นะครับก็แอดไปสอบถามกันได้นะที่ @vr688 ครับ มาเริ่ม บินเบากันครับสำหรับ5นัดล่าสุดนะครับ บินเบาชนะโซเซียดัดไป 1-0 แล้วก็บินเบาไปโดนโซเซียดัด 3-1 นะครับ โซเซียดัดบินเบา 2-1 2-0 อ้าว 2-1 นะครับล่าสุดเลยก็ 2-1 นะครับสำหรับวันนี้เฮียเล่นไปที่สูงนะครับ สูง 2.0 นะครับ สูง 2.0 วันนี้เฮียเล่นไปที่สูง 2.0 นะครับสำหรับคู่บินเบากับโซเซียดัดนะครับ มาดูผลงานที่เขาเจอกับทีมอื่นกันครับ ก็สำหรับบินเบานะครับ ก็จะโดนนะครับ แล้วก็มาเสมอบาเลนเซียนะครับ ก็ไปโดนอีก ไปโดนไอเรอันมาดริดอีก 3-1 ไปชนะอะไรฮูเอสกา 2-0 ไปเสมอกับบีย่านะครับ 1-1 นะครับ แล้วเรามาดูของ ไอโซเซียดัดกันนะครับ 5 นัดล่าสุดไปเสมอนาโปลีนะครับ แล้วก็เสมอกับเอบา บาร์เซโลนาโดนบาร์เซโลนาไป 2-1 นะ เลบันเต้โดนเลบันเต้ไปส่วนใหญ่จะโดนนะครับสำหรับโซเซียดัดนะครับ แต่สำหรับวันนี้ไอ้พวกนี้แค่เป็นไอ้นี่เฉยๆนะครับ ก็มาดูฟอร์มการเล่นของเขานะ แต่สำหรับวันนี้เขามาเจอกัน เดี๋ยวว่ามีโอกาสถึง 3 ลูกนะครับ วันนี้ สำหรับคู่นี้เฮียจัดไปที่สูง 2.0 นะครับ มาคู่สุดท้ายนะครับ แข่งบ่าย 3 โมงนะครับ แข่งบ่าย 3 โมงนะครับ ก็ อะไรมาริเนสนะครับ เจอกับ นิวคาสเซิลนะครับ นิวคาสเซิลเฮียเล่นไปที่2 2เอ้ย เฮียติดขัดละ สูงครับ 2.5 นะ สำหรับคู่นี้นะครับ ก็มาดูกันครับ 5 นัดล่าสุด 59 นะครับ นิวคาสเซิล ชนะ มาริเนสไป 1-0 แล้วก็ 3-2 นะครับ 1-1 4 4-3 และล่าสุดเสมอกันนะครับ แต่นัดนี้ เฮียว่า มีโอกาสถึง 3 ลูกนะครับ นัดนี้มีโอกาสจะถึงนะครับ เดี๋ยวก็มาวิเคราะห์ให้ดูคร่าวๆนะ ก็มีโอกาสถึง 3 ลูกนะครับ มาดูฟอร์มการเล่นของ มาริเนสกันนะครับ ก็พอทำประตูได้นะครับสำหรับ 5 นัดล่าสุดนะครับ พอมีประตูนะครับ โอเคครับสำหรับ ทีมนี้ก็พอมีประตูครับ ก็มาดูของนิวคาสเซิลนะครับ ล่าสุดเลยก็ชนะไป 3-0 นะครับ 1-0 เสมอ 2-1 นะครับ 2-1 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้พอทำประตูได้นะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะครับ ตอนนี้ที่จะมาถึง 3 ลูกก็ไม่น่ายากนะครับ ถ้าจะมาถึง 3 ลูก ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ 3 คู่นี้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็จบเพียงเท่านี้ ก็สำหรับ คนที่ อยากจะเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่านะครับ แล้วก็มีทีเด็ดบอลนะครับ มี VIP แจกทุกวันนะครับ ในกลุ่มก็จะมีหลายป๋าหลายเฮียให้เลือกให้คัดสรรกันนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดมาสอบถามเฮียได้นะครับที่ @san688 นะครับ ก็สนใจเข้าก็แอดมาหาเฮียได้นะก็สำหรับวันนี้นะครับก็3คู่นี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็รอคู่แรกเลยเดี๋ยวเฮียจะรอลุ้นคู่แรกเลยนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยบ่าย 3นะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับก็ ขอฝากเว็บอีกทีแล้วกันนะครับก่อนจะไปนะเว็บ VR688 นะครับฝาก ถอนโอนเร็วไม่เกิน5นาทีนะครับไม่ว่าจะยอดเท่าไหร่ก็ไม่เกิน5นาทีนะครับ มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายแอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ตามเฮียหรือสวนเฮียก็ขอให้ทุกคนบวกบวกทุกคนนะครับขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆนะครับ จะตามหรือสวนก็ขอให้บวกนะครับ ก็ ก่อนที่จะลงทุน นะครับก็วิเคราะห์ให้ดีนะครับไต่ตองให้ดีนะครับว่า จะตามหรือสวนนะครับเพราะว่าเงินไม่ใช่กระดาษนะครับอย่าเอาไปโปรยเล่นนะครับ ก็วิเคราะห์ให้ดีก่อนนะครับดูของเฮียให้ดีก่อนนะครับว่าจะสวนหรือจะตาม โอเคนะครับและทั้งสวนทั้งตามก็ขอให้บวกบวกกันทุกคนนะครับ ขอให้เฮงๆกันทุกคนนะ เฮียลืมอะไรป่าวะเนี่ย ก็อีกทีแล้วกันนะครับก็ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่านะครับแล้วก็ กลุ่มทีเด็ดบอลกลุ่ม VIP นะครับมี VIP แจกทุกวันนะครับเมื่อคืนก็ บวกกันเยอะอยู่นะครับสำหรับในคนในกลุ่ม VIP นะครับ ก็สามารถแอดมาสอบถามเฮียได้นะครับที่ @san688 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ